วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ฟันนี้ในฟังกี้นะครับ ผมจะเล่นอันไหนดีมันเยอะเกินไป อืม ผมตอนนี้แหละลองเข้าก่อน S อะไรนั่น เดี๋ยวก่อนนะ มันจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า เรียบร้อยไอ้มิกกี้เมาส์ ผมเล่นเพลงหนึ่งก่อนได้ไหมเนี่ย เพลงสองมันแบบ เออเนี่ยเพลงสองมัน มันค่อนข้างที่จะแหลกนะ ไม่แหลกสิไม่แหลก แต่มันเล่นไม่ได้อะเข้าใจปะ ทุกคนเข้าใจปะมัน ลองเข้าก่อน ลองดูก่อนมันจะเล่นได้ไหมเพลงสอง เพลงหนึ่งผมชนะอยู่แล้ว ผมไม่รู้ผมจะแคสไลน์หมดป่ะ มันเข้านานไง อัดไว้ว่ามันจะเข้านานขนาดไหน เข้านานเข้านาน โอ้ยสามนาทีแล้วมันเข้าไม่เสร็จเลย งั้นเราตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกัน จบนะเข้าไม่ได้ โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมมาเล่นอันนี้กว่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยว มาทาบิมาทาบิเพลงหนึ่งละกัน ทาบิ วี เอส ทาบิ อืม ไม่ถามว่าไม่ถามว่า เสียงมันจะเหมือนกันไหม ไอ้ห่าแรกแรกอยู่ ไอ้ห่าแรก แรก เก็บเพลงที่หนึ่ง ฮาร์ดไปเลย ก็ผมเก่งนะ จะโชว์ให้ โชว์ให้ดูว่าเก่งขนาดไหน ผมกดพงของผมมันไม่เหมือนอย่างเงี้ย เออมันเป็นอย่างเงี้ย ถึงเวลาที่รอคอยเสียงจะเหมือนกันไหม ฮ่าฮ่า เสียงเหมือนกัน แหลกหน่อยนะ